ซึ่งชาวราศีสิงห์ผู้มีอุปนิสัยใจคอเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงพ่อสิงห์แม่สิงห์ช่างทนงองอาจไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆแถมคุณยังเป็นคนไม่ยอมคนอีกด้วยและแบบนี้คุณจะทนได้ยังไงเมื่อคุณเห็นคนรักนอกใจฉะนั้นการพูดคุยกับคนรักคุณก็หมายใจว่าจะตกลงกับคนรักให้เด็ดขาดว่าอย่ามาทำพฤติกรรมแบบนี้กับคุณถ้าเขาเห็นคนอื่นดีกว่าคุณแล้วล่ะก็ไปเลยคุณไม่ง้อและไปแล้วอย่ากลับมาใจคุณอยากให้เป็นแบบนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะโปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงานและท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณและซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะคุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วหรือผู้ที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีสิงห์เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เรื่องมีอยู่ว่า ราศีสิงห์บางคนคงอยากจะบอกคนรักว่าเธอรู้ไหมถ้าฉันไม่รักก็คงจะไม่ทนมาจนถึงทุกวันนี้และการที่ฉันทนเธอไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มีทางไปคนอย่างฉันมีทางไปเยอะแยะและไปได้ดีด้วยแต่ที่ฉันทนมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าฉันรักเธอแล้วเธอล่ะรักฉันบ้างไหมถ้าหากว่าเธอรักฉันก็ไม่ควรทำให้ฉันเสียใจแต่ทุกวันนี้เธอทำให้ฉันเสียใจซ้ำซากมันเป็นเพราะว่าเธอไม่รักฉันใช่ไหม มิหนำซ้ำเธอยังเห็นว่าฉันเป็นของตายไม่มีทางไปใช่ไหมเธอถึงไม่รู้จักสำนึกในความดีของฉันที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้โดนใจชาวราศีสิงห์บ้างไหมคะหากว่าเวลานี้ราศีสิงห์มีความคิดว่าเหมือนคุณเป็นของตายให้คนรักด้วยการที่เขาทำให้คุณเสียใจซ้ำซากอาทิเช่นถ้าราศีสิงห์บางคนเผชิญปัญหาในทำนองว่าคนรักเจ้าชู้มักนอกใจคุณแต่เขาก็ยังเก็บคุณไว้เพื่อรองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขาไม่มีความเกรงใจไม่ให้เกียรติคุณโดยเขาคิดอยู่เสมอว่าคุณรับความเป็นตัวตนของเขาได้ทุกอย่างแม้กระทั่งพฤติกรรม dark side ด้านมืดคุณผู้ชมบางคนที่มาปรึกษาส่วนตัวบอกอาจารย์ว่าในฐานะที่เป็นคนรักกันเขาพอจะทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักได้แต่เรื่องเดียวที่เขาทนไม่ได้คือเรื่องการนอกใจกันถ้าหากว่ายอมให้คนรักสวมเขาก็ถือว่าหมดสิ้นแล้วซึ่งศักดิ์ศรียิ่งถ้าหากว่าคนรักมีพฤติกรรมนอกใจซ้ำซากแบบนี้ก็คงทนไม่ไหวและเมื่อทนไม่ไหว ก็คงจะต้องพูดคุยกันตกลงกันให้รู้เรื่องตัวคุณอยากจะคุยให้รู้เรื่องใช่ไหมคะซึ่งชาวราศีสิงห์ผู้มีอุปนิสัยใจคอเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงพ่อสิงห์แม่สิงห์ช่างทนงองอาจไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆแถมคุณยังเป็นคนไม่ยอมคนอีกด้วยและแบบนี้คุณจะทนได้ยังไงเมื่อคุณเห็นคนรักนอกใจฉะนั้นการพูดคุยกับคนรักคุณก็หมายใจว่าจะตกลงกับคนรักให้เด็ดขาดว่าอย่ามาทำพฤติกรรมแบบนี้กับคุณถ้าเขาเห็นคนอื่นดีกว่าคุณแล้วล่ะก็ไปเลยคุณไม่ง้อและไปแล้วอย่ากลับมาใจคุณอยากให้เป็นแบบนี้นะคะแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นดังที่คุณคิดคนรักไม่ใส่ใจคำพูดของคุณทำราวกับว่าไม่รู้ความผิดของตัวเองคุณอุตส่าห์อธิบายเหตุผล108แต่คนรักก็หน้ามึนใส่และไม่เคยสำนึกต่อความผิดที่ก่อขึ้นพอคุณเจอแบบนี้คงอดไม่ได้ที่จะบ่นรำพึงรำพันกับตัวเองว่าไม่รู้ว่าวันนั้นคุณไปหลงรักเขาได้ยังไงถ้าคุณรู้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้คุณคงไม่หลงรักเขาแต่คราวนี้มันอยู่ด้วยกันไปแล้วนี่คะโอ้ยราศีสิงห์อ่อนเพลียและเหี่ยใจมากใช่ไหมคะกลายเป็นว่าการพูดคุยกับเขาหวังว่าจะตกลงกันได้แต่ปรากฏว่าล้มเหลว ดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ทุกวันนี้คุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวส่วนอีกครึ่งหนึ่งความสัมพันธ์มีรอยร้าวซึ่งรอยร้าวนี้มันกลายเป็นบาดแผลร้าวลึกอยู่ในใจและคงไม่มีวันรักษาหายถ้าวันไหนคุณฟุ้งซ่านคุณก็จะย้อนคิดถึงปัญหานี้จนทำให้คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองที่คนรักมาสร้างบาดแผลในใจคุณและการที่คุณยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาคุณก็จำเป็นต้องกดอารมณ์ข่มความรู้สึกลงไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่านแต่คราวนี้ถ้าหากว่าคนรักนอกใจคุณอีกแล้วกลายเป็นเรื่องซ้ำซากและวันนี้คุณทนไม่ไหวภายในใจลึกๆคุณอยากจะบอกคนรักว่าทำไมเธอไม่เคยเตือนตัวเองว่ามีแฟนแล้วเธอรู้บ้างไหมคนที่มีแฟนแล้วต้องทำยังไง หรือถ้าเธอรักการเป็นโสดนักแล้วล่ะก็อยู่เป็นโสดไปเลยฉันจะได้ไม่ต้องจมปลักอยู่กับเธอพฤติกรรมเจ้าชู้มันเป็นพฤติกรรมของคนที่รักความโสดและไม่ควรจะมีใครเธอไม่ควรฉุดลากใครมาร่วมชะตากรรมและเธอควรคิดในมุมกลับกันบ้างถ้าฉันเป็นฝ่ายนอกใจเธอบ้างล่ะเธอคิดว่าจะทนฉันได้ไหมเธอนอกใจฉันได้ฝ่ายเดียวใช่ไหมถ้าฉันจะนอกใจเธอบ้างจริงๆฉันก็ทำได้แต่ที่ฉันไม่ทำก็เพราะว่าฉันยังมีจิตสำนึกส่วนเธอเป็นคนที่คิดไม่ได้ฉะนั้นขอให้เธอคิดให้ดีถ้าเธอรักความเป็นโสดนักละก็งั้นก็เลิกกับฉันซะถ้าหากว่าราศีสิงห์คนใดได้พูดคุยกับคนรักในทำนองนี้อยากจะตกลงกับคนรักให้รู้ดำรู้แดงแต่ปรากฏว่าการเจรจาล้มเหลว ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างสุดท้ายแล้วชาวราศีสิงห์คะความรักยังคงเดินหน้าต่อไปเพราะเวลาที่จะเลิกกันจริงๆก็เลิกกันไม่ได้ทำไมถึงเลิกไม่ได้อาทิเช่นราศีสิงห์บางคนมีพันธะภาระผูกพันกับคนรักจนคุณดิ้นไม่หลุดฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันสื่อสารพูดกันน้อยลงพูดเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นซึ่งวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีเดียวที่จะเตือนสติคนรักให้เขารู้ว่าคุณไม่พอใจถ้าหากว่าราศีสิงห์คนใดมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตคนรักคุณก็จะลดทอนการช่วยเหลือซึ่งคุณอาจคิดว่าปล่อยให้ลำบากดูบ้างเผื่อจะสำนึกได้ และแล้วทุกวันนี้ถือได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างราศีสิงห์กับคนรักต่างรู้เช่นเห็นชาติได้เห็นความเป็นตัวตนธาตุแท้ของกันและกันแล้วและเหลืออยู่อย่างเดียวคือฝ่ายคุณนี่แหละเมื่อไหร่ถึงจะตัดใจไปจากเขาได้สักทีหรือถ้าหากว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไปเมื่อไหร่คุณถึงจะมองข้ามปัญหานี้ไปได้สักทีเอาละชาวราศีสิงห์คะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีสิงห์ว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีสิงห์ Wedding ราศีสิงห์คะไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ระยะนี้ราศีสิงห์บางคนคุณคงใช้เวลาไตร่ตรองตึกตรองเฝ้าถามตัวเองว่าคนคนนี้เขาดีพอไหมที่คุณจะอยู่กับเขาถ้าหากว่าคุณคิดว่าปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมันรุนแรงมากคุณก็คงต้องอยู่แบบช้ำใจหาความสุขไม่ได้เลยฉะนั้นคุณต้องตัดใจให้ได้แม้ว่าในช่วงแรกหัวใจน้อยๆของคุณแตกสลายเป็นเสี่ยงๆแต่ถ้าเจ็บแล้วมันจบก็ควรยอมเจ็บส่วนความคิดอีกแง่หนึ่งจริงอยู่เขาทำให้คุณเสียใจ เมื่อคุณไต่ตองตึกตรองถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นและมองคนรักอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วจนคุณตกผลึกในใจได้ว่าเขาก็ยังมีส่วนที่ดีบางอย่างและคุณมองเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นฉะนั้นคุณจะเอาสิ่งที่ดีของเขามาหักกบลบหนี้ในส่วนที่แย่ๆทำให้คุณเสียใจพอถัวเฉลี่ยกันแล้วมันก็สามารถที่จะกลบเกลื่อนความผิดของเขาได้ถ้าหากว่าคุณคิดแบบนี้แน่นอนคุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไปได้ซึ่งถือว่าปัญหาต่างๆแม้ว่าราศีสิงห์จะมีปัญหาเหมือนกันแต่พอลงลึกถึงรายละเอียดของปัญหาแล้วย่อมแตกต่างกันค่ะฉะนั้นการตัดสินใจจะเลิกหรือว่าอยู่ต่อไปควรอยู่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงของชาวราศีสิงห์แต่ละคนหากว่าคุณยังไม่เลิกแน่นอนว่าความสัมพันธ์ของคุณยังเดินหน้าต่อไปเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้านะคะ